แล้วก็คนค่ะ กำลังหั่นเครื่องค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะพี่น้องคะ ผักชี ชีหอมยายกอง ผักบัวยายกอง ใส่ผักแพวนำจ้า น้ำยำมะขามเปียกจ้านี่ ถ่าข้าวคั่วอยู่จ้านี่ เติมข้าวคั่วลงไปจ้า
เข้ากัน
แล้วก็คน คนให้ข้าวคั่วกับมันเข้ากันค่ะ
ใส่
เติมผักลงไป ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เอากุ้งลงทีนี้
ก็เต็มแล้วเนาะ แล้วจั่งใส่
เติมกุ้งแล้วจ้า เอากุ้งลงใส่แล้วค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนจ้ะ เติมกุ้งลงไปแล้ว เราก็คนให้มันทั่ว ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เป็นอันเสร็จพิธีจ้า
ลงมาเลย
ก้อยกุ้ง สดๆ วงยายแหลม แซ่บบ่ยายแหลม
แซ่บ
มันยายแหลมกำลังสิอันคุย
เด้อ สิคุยเด้อ เบิ่งเด้อ สิคุยเอาตัวใหญ่ๆ
มากินข้าวกับยายแหลม ยายแหลมกินก้อยกุ้ง
มา มากินนำกัน
ถ้วยของยายแหลม อันนี้โคของแตงโม มีขนมหวานด้วย บางแน่ผุนขนาดกินอยู่เหินได้ ยังเสื้อถุงว่าแม่นไปนา
ขี้คร้านล้างถ้วยหั่นนะ
มาเด้อ มากินข้าวกับยายแหลมผุน ยายแหลมมูนผักเฮา ผักกับผักปลอดสาร ผักยายกอง มา มาจ้ะ มากินข้าวกับยายแหลม